สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน เหลืออยู่ติเฮยจักหัว ว้าว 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 เด้ โจมลูก แพงลูกแพง โอ้ย เมื่อกี้รถเข็นล้มผู้ ก็บอกว่าอยากขึ้นรถ แม่ยังบ่ว่างเข็น บ่ได้สิเข็นเพิ่น อันปวกกัดกกมันหักเบิด มันต้นกับเหง้าตัวนี้ ควยมุดแดงดินเฮ็ดควยใส่ เบิ่งนี่นี่ ข่อยคิดว่ามันบ่เป็นหัวพี่น้อง พอเห็นหัวทางเทิงมันหะ นี่มันน้อยๆ แบบนี้มันบ่ ขุดลงไปทางลุ่มหัวบักหลายๆ หนึ่งหัดเดียวได้ ปวกกินจนเบิด มีแต่หัวใหญ่ๆ มันต้นเด้อพี่น้องนี่ค่ะ นี่ปวกกินจังซี่เลยนี่พี่น้อง ปวกหลายเลย มุดแดงดินก็หลายนะ มุดเยอะๆ อยู่ นี่ เหง้านี่บักหลายๆ หัวหนึ่งได้ อันปวกกินมันค่ะ มันต้นมันที่เฮาหมกกินหั้นเด้พี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆ แต่บิดเขาว่า โอ้ย หัวส่ำนิ้วก้อยนี่ แต่บิดว่า เห็นทางเทิงมันหน้า บัดขุดลงไปทางลุ่มว่า มีแต่หัวใหญ่ๆ ว่าจอนขุด มันปะไว้แต่โตติ่งน้อยๆ ให้เฮา ตัวใดเป็นหัวใหญ่ๆ น่ะมันกินเบิด กินเบิดคู่หัวเลย เหลือแต่เปลือกนี่ บ่ได้กินซ้ำ เบิ่งแน่นี่พี่น้อง อันนี้ก็ นี่มันต้น เขาเอิ้นว่ามันต้นบ้านเฮา ฝั่งไทยก็เอิ้นมัน 5 นาทีแหละเนาะ นี่ ก้านแหล่ๆ ม่วงๆ นะพี่น้องนี่ จังพ่อกกมันจังหักเนาะเฮ้ย ปวกกัดมัน นำเบิ่งดู ติ่งนี่ มันหัวบ่ใหญ่ ตัวมันบ่กินหั่นนี่ หัวแน่ๆ นี่ฮะ แต่บิดข่อยคิดว่ามีแต่ส่ำนี่แหละ แต่บิดข่อยคิดนะ ข่อยเห็นตั้งแต่ทางเทิงมันเนาะ ที่แท้โลดหัวใหญ่มันกินเบิดเลย บ่เหลือให้กินเลย ตัวนี้คือกันแล้วนี่ ปวก โอ้ย คุกเข่าใส่น้ำ มุดแดงดินก็ครบ มุดเยอะๆ เบิ่งแน่พี่น้อง มุดแดงไฟ นี่เหง้ามันหัก มันบ่พอ ปวก ขุดลงไปแล้วมีแต่ปวกอยู่ในลำเยอะๆ อยู่ อย่าใกล้แล้วมุดแดงดินเด้อ นี่เด้ มันกัดเหลือแต่แบบนี้นี่
มันจะเรื่องดอก ปวกมันกินเนาะ
เออ
เบิ่งคือสิบ่มีปวก มันมีหลายเนาะ
เออ หลายแท้ๆ น้ำหั่นคือกันเลยค่ะ เห็นหน้ามัน เดี๋ยวมันหักอีกเลยตัวน่ะ
ปูว่า
เหยียบเลยกระปูเลยลูก
ตู้ใส่ตะไคร้
ตู้ใส่ตะไคร้ ไก่มันสิงอย ทางนี้เด้ นี่ปวกนี่ มันเฮ็ดฮังใส่เลยนี่ นี่ หลายอีหลีเนาะ มันมักกินน้ำมันต้นเนาะ
นั่นเขาเฮ็ดแล้วเขาลุกขึ้นอยู่นั่นสิแล้ว
ปวกเฮ็ดเด้ นี่ นี่ ปวกทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นี่ นี่
ตรงนั้นมันมีปวกเลยที่แล้วนะลุก
เออ บอกแน่นี่ นี่ เขาตะบิดเขาเห็นแต่ติ่งแบบนี้มันเนาะ เขา เออ บ่เป็นหัวดีเด้อเฮ้ย ตัวมันแตกเหิบนี่
หัวใหญ่อยู่แล้วนะ
ปวกกัดกินเบิดพี่น้องเอ้ย อย่าเข้าไปใกล้นะมิวกี้ มุดแดงดิน รถเข็นเพิ่นล้มกินนี่ จอดนี่กินนี่
มันครบอีนางเหรอวะ
นี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย จมออกมาดิเฮ้ย โอ้ย รู้จัก
มา
แพง แพงมาแม่อุ้มมาแม่อุ้มมา บ่ได้กินจักหัวเลย เครียด เครียดบ่ให้เขามาใกล้ สิมีจักหัวเด้ให้กินนี่เนาะ โตมันหัก โตน่ะหัก น้ำลังหาซองเหงา ขุดโลดเฮ้ย
ได้จักหัวแหละ
ยังสิได้จักหัว มันกินเบิดบักหลายหนึ่ง ปวกอันนี้ ตาสัง หัวเรือ หัวเน่า <laughs> มันสิเน่ายังปวกกินทางกลางมันยังวะ กินคักกินแหน่เด้อ เบิ่งทำไมไปเบิ่งยืนอยู่เด้อลูก บักเกอร์เด้อ บักเกอร์จะให้น้องเด้อ อย่า อย่า
กินไปแล้ว
วู้ ชำปลูกให้ปวกกินเนาะ ก็นั่นแหละยังว่ามีแต่หัวใหญ่ๆ เป็นตะหน่ายแฮงได้ อันนั้นมันหักอีกแล้วน้ำปวกแล้วเห็ด สบายดีจ้า เดี๋ยวแม่มิวกี้ ผมรุดหมดเลยข้างหลังอะ มื้อนี้ลมแฮง ลมแฮง ก็เลยเย็นๆ จักหน่อย ใส่เสื้อแขนยาวให้เล็กน้อย คันบ่ใส่ก็หนาวนะพี่น้องเอ้ย ล้มได้ลูก เตะไม้ล้มได้ นี่ได้เศษไม้นะมื้อนี้ อันตัวมันแตกๆ แตกๆ เอาไปดังไฟเนาะ มาเก็บเอาไปผ่าเห็ดไม้อ้อยไฟ จักเครียดได้ ในนี่เว้าหยังก็เครียดได้ เออ ปีกล้วยลูก ปีกล้วย ปีกล้วย มึงน้ำตาติดแก้ม หมาน้อย เอ้า เกาเฮ็ดหยังหนา เอ้า บ่ได้ล่มอะ ยังแงน ยังแงน มันเนี่ยหวานเด้อ เบิ่งลูก นี่ บักดอกเด็กตำ บักเด็กจะเห็นจังเล่นตำ หน้าคุบใส่ไม้
เจ๊
เอ้า อย่าไปลูก มันหกฮะ
เจ๊ สิ
มาแม่กี้มาเด้อ เอาเด้อลูกว่าไปดีลมใส่ไม้อีกค่ะไว้ ปะ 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 ออกนี้แต่นี่ปะ ออกนี้แต่นี่ปะลูกปะ ปะ โอ้ย บ่ได้กินจักดีเนาะ เว้าเดี๋ยวเป็นตาสังปวก สามเหง้าสี่เหง้าก็บ่ได้กินจักหัวนี่ มันกัดเบิดต้นมันหักเบิดนี่
เรื่องมันกินนะ
โอ้ย เครื่องหัวนั่นใส่ก็ยาวๆ อันปวกกัดกิน ใส่ก็ มีแต่หัวใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้อง ปวกกัดฮะ
ไป ไป จะได้งูคดอยู่แถวนี้ไป
มันเนี่ย มันกัด นี่ มันกัด กัดโคนมันล้ม จะบิดคิดว่ามันสิบ่เป็นหัวจักดีเลยนี่ ดินแข็งๆ แน่นๆ เดี๋ยว มันยังบ่แม่นเนาะ
น้องลมจ้ะ
โอ้ย บ่น่าเชื่อเนาะ มีปวกหลายขนาดนี้เนาะ ขุดโลดเฮ้ยตัวนี้ก่อนปวกมันจะมากินอีกฮะ จักว่ามันกินหรือบ่จัก มันกินนำหั่นเบิด มันก็มาเหง้านำมันนี่แล้วบัดนี้ข้อยว่า มันเริ่มกัดแล้วแหละนี่
ขึ้นเบิดเลยเนาะ
ก้นขึ้นเบิด หาขุดหัวมันเบิดโลดนี่ นี่เด้ ตัวนี้น่าจะเป็นหัวอยู่ มันแตกเหิบอยู่นี่ นี่ นี่ ตอนปลูกใหม่ก็บ่จักไก่สะ บ่จักหมาขวัดติ่งมันอันนี้ นี่ มันที่เฮากินได้ได้นี่ เออ ขุดเบิ่งดู เผื่อมีหัวเหลือ ส่วนมากมันมักปะให้แต่หัวส่ำนิ้วมือนี่ ปวกหาหัวใหญ่ๆ งามๆ มันกินเบิด ปะเอาแต่หัวน้อยๆ หาซับเลย
คือตัวนั้น
ขุดมัน ถ้าเบิ่งบ่จอนขุด ก้นขึ้นมาเบิดเลย จักสิได้กินจักหัวดอก ซังปวก แล้วพอกกมันจังหัก ดินมันแข็งแข็งเลยนี่ค่ะ กับดินทรายนี่เนาะเอ้ย ดินทรายนี่หัวมันใหญ่เลยเนาะ อันดินมันแน่นๆ โอ้ย เจ้ากระซับขุดจ้อโพด หาขุดขึ้นมาให้เบิดโลดเฮ้ย เอาไปหาเห็ดน่ะกิน โอ้ ยังบ่ได้จากหัวนี่ เห็ดอันนี้ บ่แม่นแน่ๆ หนึ่งว่าตัวนี้ มันปะเอาแต่หัว นาง นี่เด้ หัวใหญ่อันนี้ก็มันกินหมด มันบ่ได้เหิงบ่ได้ ที่จริงถ้าแม่นบ่นี่บ่ทันก้นมันดอกพี่น้อง แต่ปวกกินหมด
ดินมันแน่น
ดินมันแน่น มันต้น ปลาอีนางน้อยล้มได้ลูก หัวบ่ใหญ่อันนี้ บางอันก็ใหญ่กว่านี้
บ่ใหญ่สิปอกเปลือกเชื่อม
เออ เชื่อมกิน
มึงเนี่ยมันก็เก่งอะไร หมุนมาไปตารางเพื่อน ปะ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 
ไปตารางไปลูกไป เดี๋ยวแม่ตามไปวะ ไปนำพลอยชัยผู้ เออ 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 ลูก ไปลิ้นอยู่ตารางเด้อลูกเด้อ ไปแล้ว โอ้ มีแต่หัวน้อยๆ แล้วมันบ่กินเนาะ มันก็สลาดได้ปวกก็ได้ ดินมันแน่นนะ กับดินทรายคือเขาปลูกอัน มันอยู่นาเขาอยู่ มันดีๆ ดินมันแข็งกระดอกกระแดก เห็ดหวานพอดีหัวน้อยๆ แบบ หัวใหญ่หมกกิน มันอันนั้นมันก็สิติ่งลายแบบนี้บ่วะเจ้าฮะ ถอนคือสิยากเนาะ ถ้าดินแข็งมันสิบ่ขึ้นถอนมันสำปะหลังเนาะ อันใดใหญ่ๆมันกินเบิดเรือแต่แกน กองวันนี้ก่อนไปนำเด็กน้อยก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาเบิ่งเจ้าคุดว่าสิได้จากหัว อยากเค้นบ่ลูกว่าเดี๋ยวแม่เค้นเออเบิ่งเช้ามื้อนี่ก็อยากได้อยากลิ้นเนี่ยว่าอยากลิ้นอยากลิ้นไก่น้อย
น้อยไล่เอาไก่น้อยอุ้ยสบายดีป่ะลุงสบายดีไหม
อยากลิ้นลูกเจี๊ยบสาวผมจิก
อย่าเทิมเถอะ ไว้ลูกไว้
ชุดลายๆชนอีกไล่จับลูกเจี๊ยบ
มันแดดแล้วค่ะเห็นบ่คะ
เออมาแม่เข็นมาลูกมาโอ้ยอยากขึ้นรถบ่มีคนเข็นมาแม่เข็นแล้วแม่เข็นแล้วมา
ฮะ
มาแล้วตานะมาให้
ใครเอายังมาให้
ตาที่มาส่งของเลย
มาเลย
ยัง
จะบอกแล้วนะเราว่าสิมาหา
เอา โทรมาว่าจะไปยังไปเอาแป้นกูพาเอ้ยเอาน้ำค่อยก็ได้ไม่ต้องไป
น้ำเหล้าก็บ่อึดยังว่าอยู่ จักสิ
บ้านหลักสามนี่
บ่อีตานั่นแหละ
บ้านใดคนส่งของมัน
จีน
เอ
ที่เอาไปให้ดอกว่ะ
อ
เอาที่เอาจากแผ่น
อึดของเราเพื่อนเราก็ได้
เอางามได้แต่ว่าจะเอาแป้นแข็งได้ เออเหรอ
เอ้ยเมื่อกี้ข่อยกำลังม่วน
เอาข้อมือ
เฮ้ย เอ้ยเมื่อกี้ ข่อยกำลังม่วนข่อยอยากขึ้นรถ เฮ้อ เฮ้อ ม่วนบ่ม่วนบ่
โอ้มันไปแล้ว
อายานนะยาน
ไปแล้ววันนี้โอ้
ยาน
เอาครับเอา
จะขึ้นรถ
ขึ้นนี่อ่ะขึ้นนั่ง
ขึ้นผู้เดียวก็บ่ขึ้นอีกได้
นั่ง
มีคนนั่งน้ำม่วน นั่งคาบแอวอยู่ขึ้นรถยามใดกะ หมาหน่อย เพิ่นจะขับ
มันที่ไปเลยนี่ไปเลยไปเลย
เอ้ย มันยังชี้จะคอยยังคอยพามันขึ้น
บายไหม
รถบ่ได้ไปพาขึ้น
บายไหม
อยากขึ้น
บายไหมคะ บายบายฉันจะไป
อยากขึ้นรถ อย่าคุดพี่น้องขี้ข้านคุดมันแข็ง หัวใหญ่พวกกินเบิดนะ เห็ดมันเนาะขนมมันได้คำแบบหัวมันใหญ่ๆดินมันแข็งพี่น้องมีแต่มังหิน แข็งแล้วก็มีแต่มังหินมันเลยหัวบ่ใหญ่ ขับตัวใหญ่ๆยาวๆผัดปวกกิน เรือกระดกกระเดกตัวมันบ่แซ่บปวก บ่กินนี่เนาะ คำคุดว่าหายก็สิได้ดอกแต่ว่า ข้านคุดดินมันแข็ง ทางภูเขาข้าวหลาม ชาวมิวกี้ก็ ชาวมิวกี้ ย่านแต่ไม่ได้ขึ้นกับรถนะ ขอเพียงแต่เป็นรถไปได้เบิดให้นั่งผู้เดียวก็บ่นั่งอีกนั่งอยู่แอวพูนขึ้นรถกะบ่ลงแต่แอวต้องแม่นั่งนำค่ะบ่แม่ก็พ่อนั่งอุ้มอยู่ <sighs> เอาคันชัน โอเค พี่น้องเอ้ยพบพรคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำหรับเด้อไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้ามิวกี้สบายดีจ้าไว้ บ่ชนเออ เฮ้ย ทุจ้าทุจ้าบายบายสบายบายเออทุจ้า เออบาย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  บายบายจุ๊บหวานจุ๊บหวานจุ๊บหวานเห็ดตาปิบปิบอีกเห็ดตาหวานนี่พี่น้องตาปิบปิบอีกไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี